ดีค่ะน้ำมนต์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อกาเดินทางมาติดตามแนวทางความฝันกับน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดก่อนเนาะเลขของน้ำมนต์ให้มา930ค่ะ ตัดเลนกับมานเนาะน้ำมนต์เนาะเพราะว่าตัวเลขนี่มันออก93ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
มางวดนี้จ่าป้อกาเลยมาติดตามแนวทางความฝันกับน้ำมนต์อีกคือเก่าค่ะ ได้ยินว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันเพิ่นสิเป็นจังใดกะให้น้ำมนต์เว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดน้ำมนต์เงาะรอบนี่ฝันว่าจังใด
โอ้ยฝันว่าอันผู้เฒ่านั่นแหล้วมาอยู่หน้าบ้านสองคน ผู้เฒ่ามาสองคนย่างมาอยู่หน้าบ้านแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปเข้าห้องอีนางอีหยังเอิ้นมาจังซี่เนาะอันมึงสิเอาอยู่บ่เลขนี่ห่วยถ้าบอกก็เอานั่นแหล้วว่าจังซี่เอาปากกามากูสิเขียนให้บ่ต้องเขียนให้ดอกบอกมาเป็นโตเป็นโหลดบ่ต้องมาเขียนให้ดอกเออกูบอกให้เอาปากกามาก็เอาปากกามาเพิ่นเอาปากกาแดงมาเขียนเพิ่นก็เขียนให้
ค่ะ
ห่วย เขียนเพิ่นเขียนอยู่ดินบ่เห็น เพิ่นก้มลงเขียนอยู่ดิน มันบ่เห็นแน่นี่สิบอกก็บอกโตๆแน่นะว่าซั่นดอก
ค่ะ
อัน บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้ามึงมึงมือกูเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเขียนกลางอากาศเด้บัดนี้เขียนกลางอากาศเออเขียนลงมาจังซี่ เออขึ้นปึ๊บลงมาปึ๊บจังซี่ก็ โตสุดท้ายงอแงกๆห่วยมันสิบ่แม่นบ้านเลขที่เจ้าของซะบ่บ้านนี้ยังวะ
ค่ะ
อันบ้านเลขย่านแม่นบ้านเลขที่เจ้าของอยู่ยังว่าผู้เฒ่าสองคนมา
เพิ่นเขียนกลางอากาศนี่น้ำมนต์พอสิรู้บ่ว่าเป็นตัวใด
ฮู้
ตัวใดน้ำมนต์
เห็นหน่อยมันเลขบ้านเลขที่เจ้าของเลยเพิ่นเขียนให้
ตัวใดบ้านเลขที่น้ำมนต์
158
158อ๋อ
แม่นจ้ะ
เขียนให้กลางอากาศเลย
แม่นจ้ะ
ที่แรกจับปากกามาเขียนใส่ดิน
จ้ะ
แต่ว่าน้ำมนต์นี่บ่เห็น
เขียนบ่ออกปากกาเขียนบ่ออกเพิ่นก็เลย้เขียนกลางอากาศให้
โอ เอามือเขียนกลางอากาศเลย
แม่นจ้ะ
แต่ว่าน้ำมนต์นี่ก็รู้แล้วล่ะว่าตัวเลขที่เพิ่นเขียนให้กลางอากาศนี่เป็นเลข158
แม่นจ้ะ
อืมค่ะ
เลขบ้านเลขที่เจ้าของเลยแหละล่ะ
ตรงกับบ้านเลขที่เจ้าของ
แม่นจ้ะ
บาดนี้ไปจั่งใดต่อน้ำมนต์
ห่วย ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นก็ย่างอ้อมเรือนแหล้วย่างอ้อมเรือนห่วย ย่างอ้อมเรือน ผู้เฒ่าสองเนาะผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้ว ผู้เฒ่าก็สองคน ก็มัก992นั่นแหล้ว
มัก992
แม่น
อืม
บ้านเลขที่ก็ติดไว้นำก็ได้
บ้านเลขที่158
แม่นจ้ะ
แล้วก็มาตรงกับที่ผู้เฒ่าเขียนให้อยู่กลางอากาศ
แม่นจ้ะ
ส่วนเลขมักนี่992เนาะ
จ้ะมา 992
น้ำมนต์เนาะเป็นความฝันล่าสุดเลย
แม่นจ้ะล่าสุดเลยจ้ะ
โอ้ บาดนี้จ่าป้อนี่ก็ได้ยินว่าน้ำมนต์นี่ฝันช่วงต่อวีกเลยน้ำมนต์นี่ฝันจั่งใดพอสิจำได้บ่น้ำมนต์
โอ้ย จำบ่ได้ดอก จำบ่ได้
จำบ่ได้
แม่นจ้ะ
บาดนี้ตัวเลขนี่จำได้บ่น้ำมนต์เพิ่นเขียนให้ตัว
ตัวเลขนั่นสิแม่น994นี่ล่ะ
โอ้ตัวเลข 994
นี่ล่ะ แม่นจ้ะเป็นโตเลยตัวนี้
เป็น ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าคือเก่า
โอ
ผู้เฒ่ามาสองคนคือเก่าเฒ่าสองคนที่มาย่างอ้อมเรือน
้ โอ้เป็นลักษณะเดียวกันเลย
แม่นลักษณะเดียวกันเลย
เพิ่นมาบอกว่าจั่งใดจั่งว่า994
ฮ้วย แม่หญิงเนาะสองคน ฮ้วยว่า994แล้วผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็
โอ
992น่ะ92น่ะเนาะ
้ ค่ะ
บ้านผู้แม่หญิงน่ะเขาก็ตีเป็น4อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยเอา994
คล้ายๆว่าในความฝันนั่นฝันเห็นผู้เฒ่าน้ำมนต์ก็เลยตีตัวเลขเป็น994
แม่น จ้าจ้าแม่นง้วดที่แล้วนะ
โอ ค่ะท่านผู้ชม งวดผ่านมา
จ้า
งวดที่ฝันต่อวีกเนาะ
แม่นจ้า
บาดนี้มาในรอบนี้นี่น้ำมนต์ก็คล้ายๆว่าฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงผู้เก่าอีก
จ้ามาอีก
สองคนแบบเก่าอีก
จ้า
ลักษณะเดียวกันคือคนเก่าเลย
แม่นจ้ะคนเก่านั่นแหละมายังว่า
อืมแต่ที่สำคัญนี่บ่เคยเห็นมาก่อนแม่นบ่น้ำมนต์
ฮ้วย บ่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 เคยเห็นมาก่อน
โอ้ก็แสดงว่าเป็นผู้เฒ่าทางเพิ่นที่เราบ่จักพู้นล่ะน้ำมนต์เนาะเพราะว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นก็คล้ายๆว่าเป็นคนดวงเฮงเด้ท่านผู้ชม
จ้า
มักจะฝันเกี่ยวแก่กับตัวเลขนี่เพิ่นก็จะหมานอยู่ประจำเนาะ
จ้า
คือจั่งงวดก่อนนั่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้แม่นบ่น้ำมนต์
แม่นจ้า
เพิ่นก็ตีตัวเลขเป็น930ก็เข้าเต็มๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
บาดนี้มารอบนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าอีก
จ้ามีผู้เฒ่าอีกยังว่า
อื ม งวดนี้นี่น้ำมนต์นี่ตัวเลขที่ไล่มาทั้งหมดนี่บ้านเลขที่158แล้วก็992 994นี่น้ำมนต์นี่เลขสามหางนี่น้ำมนต์มักตัวใดแฮง
อุ้ยมักว่ามันมัก992นั่นแหล้วมักคัก
992นี่ให้เน้นเลยเนาะ
จ้า เน้นเลยจ้า992นี่
อื มค่ะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านตีแปลเป็นตัวอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนตัวแล้วน้ำมนต์ว่าผู้เฒ่าสองคนนี่บ่แน่ก็เก้าเก้านี่ล่ะแนวผู้เฒ่าสองคนเนาะ
เก่ามาแท้ จ้า
เก้านี่อาจจะติดมาอีกคือเก่า
ติดมาอีก
อืมค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับน้ำมนต์ค่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตถาม ตบท้ายนิดนึงเนาะน้ำมนต์นี่อายุเท่าใดเนาะค่ะตอนนี้
42ปี
โอ้42 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ในความฝันของงวดที่ผ่านมาก็เลขก็ออก42ตรงกับอายุน้ำมนต์พอดีฝันว่าเขาเอาไข่มาให้เนาะโอ้ยแอดก็ลืมถามเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลืมถามอายุน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะอ้าวบ่เป็นหยังงวดนี้ก็บ่แน่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้โชคให้หมานกับน้ำมนต์อีกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ำมนต์ค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้
ค่ะ ค่ะ
FC ของเฮาเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่าสองคนค่ะมาเขียนเลขให้ค่ะเขียนกลางอากาศเลยค่ะท่านผู้ชม158เนาะค่ะเนาะตรงกับบ้านเลขที่น้ำมนต์พอดีบ้านเลขที่น้ำมนต์นี่ก็158คือกันค่ะท่านผู้ชม992 994นี่เป็นความฝันของน้ำมนต์ที่ฝันต่อวีคค่ะฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่าสองคนค่ะท่านผู้ชม ย่างมาเฮือนเพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น992แล้วก็994เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนเพิ่นว่าผู้หญิงนี่ก็นาม4เพิ่นก็เลยตีเป็น992แล้วก็994เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำมนต์นี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนฝันเห็นผู้เฒ่าเอาไข่มาให้ค่ะตีตัวเลข930เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่ กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อกะขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของน้ำมนต์ค่ะผู้เฒ่าเขียนเลขให้ค่ะ158เนาะค่ะเนาะความฝันต่อวีคนะก็ฝันเห็นผู้เฒ่าอีกค่ะท่านผู้ชมตีเป็นตัวเลข992 994เนาะค่ะเนาะอายุน้ำมนต์42ปีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ